สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปันหนึ่งชุดนะพี่นะราคาสามร้อยบาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆได้ซื้อสององค์ก็ลดเหลือห้าร้อยบาทเหมือนเดิมครับผมช่องทางการติดต่อของเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับอ่าเดี๋ยว อี พี นี้ลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนนะพี่นะอ่าเผื่อจะถูกใจองค์ไหนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะครับผมนี่มาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยครับผมนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยครับผมนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยรายการที่หนึ่งนะพี่นะ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผมหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผม สององค์ห้าร้อยบาทพร้อมส่งครับผมนี่ รายการที่หนึ่งเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะพี่นะ นี่ นะครับรายการที่หนึ่งครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สองเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องครับผม นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องครับผมรายการที่สองครับผมนี่ นะครับ หลวงพ่อแช่มวัดตากล้องครับผม รายการที่สองครับผมรายการนี้ ครับรายการที่สองครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สาม เหรียญพระเจ้าตากสินครับผมนี่ เหรียญพระเจ้าตากสินรายการที่สามปีหนึ่งแปดนะพี่นะ นี่ครับสมเด็จพระเจ้าตากสิน มหาราชครับผมนี่ ครับปีสองห้าหนึ่งแปดครับผม นะครับ ในรายการที่สามครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สี่ นะครับ ตรงนี้จะเป็นรายการที่สี่ครับผมนะครับ ครับรายการที่สี่ครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ห้าเป็นปู่ทวดเนื้อว่านครับผม นี่เป็นปู่ทวดเนื้อว่าน รายการที่ห้าครับผมรายการนี้ ครับรายการที่ห้าครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่หก นี่ จะเป็นรายการที่หกนะพี่นะ เดี๋ยว ไม่ชัดเลยแป๊บนึงไม่รู้จะเช็ดออกหรือเปล่านะพี่นะ ส่องไปแล้วไม่ชัด นี่นะพี่นะอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน รายการที่หกนะครับผมนี่ นี่ครับรายการที่หกครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นปิดตาเนื้อผงคุกลัก เชือกถักได้มาสององค์นะพี่นะมันจะเป็นองค์ รายการที่เจ็ดนะครับผมนี่ นะครับผมนี่ รายการที่เจ็ดครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นปิดตาเชือกถักเนื้อผงคุกลักรายการที่แปด นี่ครับ รายการที่แปดครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่เก้า อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมครับผมเนี่ยเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับผมเนี่ย นี่ครับรูปหล่อหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ครับผมรายการนี้รายการที่เก้าครับผม นะครับมีโค้ดด้านหลังนะพี่นะเนี่ย นี่ครับต่อโค้ดไว้นะครับผมเนี่ย นะครับรายการที่เก้าครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระซุ้มกอรายการที่สิบ นะครับ ก็จะเป็นซุ้มกอรายการที่สิบครับผม นี่ครับรายการที่สิบครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่คำบุครับผม นี่ส่งน้ำนะครับเป็นเหรียญส่งน้ำหลวงปู่คำบุวัดกุดชมพูอุบลราชธานีครับผมนี่ นะครับ เป็นเหรียญนั่งพานนะพี่นะนี่ ส่งน้ำห้าสองนะพี่นะ นี่เป็นเหรียญนั่งพานส่งน้ำห้าสอง หลวงปู่คำบุครับผม นี่ครับ นี่วัดกุดชมพูอุบลราชธานีนะพี่นะ เป็นเหรียญนั่งพานครับผมนี่ รายการที่สิบเอ็ดครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบสอง พิมพ์แบบนี้น่าจะไปทางอ่าอะไรนะ หลวงปู่ภูหรือเปล่าครับผมเนี่ยพิมพ์พิมพ์เป็นพิมพ์อะไรนะแซยิดเนี่ยครับผมเนี่ย นะครับผม จะเป็นรายการที่สิบสองนะพี่นะ นะครับรายการที่สิบสองครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จ อ่ะปกโพรายการที่สิบสาม ปกโพรายการที่สิบสามนะครับผมองค์นี้ นี่ครับ รายการที่สิบสามครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นปิดตาปู่ยิ้มรายการที่สิบสี่วันนี้ปิดตาปู่ยิ้มได้มาสองรายการแล้วพี่นะอาจจะมีรายการที่อันนี้จะเป็นรายการที่สิบสี่นะ เผื่อจะถูกใจองค์ไหนนะพี่นะดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนครับผมนี่ อันนี้จะเป็นรายการที่ สิบสี่ครับผมนี่ สามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นปิดตาอันนี้น่าจะเป็นปิดตายันยุ่งนะพี่นะ รายการที่สิบห้าครับผมนี่ นี่ครับ จะเป็นปิดตารายการที่ สิบห้านะพี่นะนี่ นี่ครับสามร้อยบาทครับผมรายการที่สิบห้า ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบหกครับผม อันนี้จะเป็นพิมพ์อ่า เขาเรียกอะไรพิมพ์พิมพ์เจดีย์ครับผมเนี่ย เขาเลี่ยมไว้ซะกรอบนี่ดูดิ เนี่ย เนี่ย รายการที่สิบหกนะพี่นะสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นปิดตารายการที่สิบเจ็ด นี่ มันจะเป็นรายการที่ สิบเจ็ดนะพี่นะนี่ นี่ครับรายการที่สิบเจ็ดครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็น รายการที่สิบแปดเป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายนะพี่นะ เป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายรายการที่ สิบแปดครับผมเนี่ยรายการนี้ นะครับรายการที่สิบแปดครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้า นี่เป็นเหรียญอ่าหลวงปู่หมุนนะพี่นะนี่ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุน รายการที่ สิบเก้าครับผมนี่ ครับรายการที่สิบเก้าครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อปานครับผม เป็นเหรียญหลวงปู่ปานนะพี่นะหลวงพ่อปาน รายการที่ยี่สิบนะพี่นะนี่ มีต่อโค้ดไว้ด้วยนะพี่นะแต่เหรียญก็ สภาพเก่าๆนะพี่นะเนี่ย นี่ ปีสองห้าสองหนึ่งครับผมนี่ วัดปานประสิทธิ์ ทารามครับผมนี่ สมุทรปราการนะพี่นะ นี่ รายการที่ยี่สิบครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผมนี่ นี่ครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสอง อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเต๋ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเต๋คงทองนะพี่นะนี่ นี่เป็นรายการที่ยี่สิบสองครับผมรายการนี้ นี่ครับหลวงพ่อเต๋คงทองครับผม ที่ระลึกงานพระป่าวัดสามงามนะพี่นะนครปฐม ปีสองห้าสองศูนย์ครับผม รายการที่ยี่สิบสองครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบสาม นี่ครับรายการที่ยี่สิบสามครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระปิดตาปู่ยิ้มรายการที่ยี่สิบสี่ครับผม นะครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับผมสามร้อยบาทครับผมต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมนี่เป็นพระปางสายญาติครับผมรายการที่ยี่สิบห้าครับผมนี่ นี่จะเป็นรายการสุดท้ายแล้วพี่นะ เป็นพระปางสายญาติครับผมนี่ นี่ครับผม นี่ครับรายการที่ยี่สิบห้าครับผมสามร้อยบาทครับผม แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ